สองแสนห้า สบายดีมีสุขพี่น้องป้องปายสุขคู่สุขคนเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวแอดก็สิพาไปเที่ยวไปชมเนาะครับเนาะอ่าไปเลือกเบิ่งเนาะครับเนาะท่านผู้ใดสนใจเรื่องเกี่ยวกับควายเนาะครับกับโคเนาะครับเนาะตามบ่าวแอดมาเนาะครับเนาะก่อนจะไปรับชมรับฟังเนาะครับเนาะอ่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับเนาะไปชมไปเบิ่งนำบ่าวแอดว่ามันเป็นอย่างไรคือตลาดแทบแตกเนาะครับเนาะตลาดอ่าควายแทบแตกเลยมื้อนี้เนาะกระบือเนาะเพราะว่าหยังมันมีไฮไลท์หยังเนาะครับตามบ่าวแอดมาเบิ่งนำกันครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นเนาะครับ อืมแล้วนี่ก็จะเป็นโซนของควายเนาะครับเนาะตรงนี้
ครับ
เท่าใดครับเนี่ย
สองหมื่นสามห้าร้อยครับ
อ่า
ควายแม่นางสาวแขวกำลังรอน
อื ม
แขวกำลังขึ้นครับ
ครับ
แขวกำลังขึ้น
มีเบอร์โทรอยู่บ่ครับ
มีครับ
เบอร์อะไรครับ
ศูนย์หกสี่แปดห้าหนึ่งสามสองแปดหนึ่ง
พี่อะไรครับ
ครับพี่ประสาทพรพลวงศ์
อืม เนี่ยโทรไปได้เลยตรงเนี้ย
ครับ ครับโทรได้เลยครับ
อืมอันนี้ก็โซนโซนของควายเนาะควายงาม
ครับร้อยเช่าได้ความสูง
อืม
มันว่าเอาดอก
อืม
ควายแม่นางนาโนครับ
เหมือน อืม
แข้งขาใหญ่ ขาวจูนปูน
อ้วน
เช่าสามหาร้อยต่อได้ครับ
กินหญ้าเก่งเนาะอ้วนๆเนาะครับ
ครับกินหญ้าเก่งครับ กินหญ้าเก่ง กินเฟื่องเก่งกล้วย
อืม
ไปเป็นแม่พันธุ์ได้ครับ เพราะว่าแม่เพิ่นใหญ่
เนี่ยใครสนใจเนาะครับเนาะมา
ครับใครสนใจก็โทรมาได้
โทรติดต่อเนาะครับเนาะของพี่เนาะครับ
ครับ ศูนย์หกสี่แปดห้าหนึ่งสามสองแปดหนึ่ง
ครับผม
ครับ
เนี่ย
เท่าไหร่แล้วครับเท่าไหร่ครับเจ้าสามหาร้อยครับ ห้องไปต่อได้เบิดมือ อยากเก้าสามเนาะครับ
อืม
อยากเก้าสามครับพ่อแม่แม่นางกับแม่สาว
ควายแม่ยังดีเนาะครับเนาะใครสนใจแม่สาวอีกต่างหาก
หน้าตาดี
เขาเอ่อควายของอ่าตำบลหนองฮีอำเภอปะปากของเราก็คึกคื้นเนาะครับมื้อนี้เนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเขาก็จะไปตรงนู้นเนาะครับเนาะบ้านโคกสีทองเนาะครับเนาะไปเจอกันติงตรงนู้นเนาะครับเนาะเนี่ยพี่พี่ก็ถิ่มเบอร์โทรไว้แล้วเนาะครับเนาะสนใจเนาะครับทักหาพี่ได้เลยเนาะครับเนาะเนี่ยงามเนาะครับเนาะใครสนใจ
ครับงามผู้
อืม
เอาไปกินหญ้าเลยครับสำหรับคนทุนหน่อย
ฮู้อีกต่างหาก อืม แม่น
ครับสูง มาตรฐานของมัน
อืม
อันไหน บ่แล้วเพิ่นมาทายอันนี้ ทายลงเฟซโอ้ยเขาให้หดสองหมื่นละท่านเอ้ยกล้วยจำนี่ไปขายเป็นเขาแม่นบ่กล้วยถึก
อืม เดี๋ยวเราไปเบิ่งใกล้ๆกันเนาะครับเนาะ
เอาเข้าก ล้วยเลี้ยงอันนี้บ่ได้เขาให้หดสอง
เบิ่งควายมื้อนี้มีแต่ควายตัวงามๆเลยเนาะครับเนาะใครสนใจเนาะครับเนาะเนี่ยคึกคื้นขนาดเลยเนาะเนาะมื้อนี้ก็ อืม เนี่ยควายตัวนี้ก็งามมากเลยนะครับ เนี่ยรูปลักษณ์ เป็นท่านผู้ใดสนใจอยากได้ควายเนาะครับ ไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ เนี่ย คึกคืนเนาะครับเนาะควายมื้อนี้ เนี่ย อันนี้อ่าก็มาง่ายเนาะครับเนาะอ่าตลาดอ่าบ้านหนองฮีตำบลหนองฮีอำเภอปะปากของเราเนาะครับเนาะมาเลือกมาชมมาเบิ่งให้มันถูกใจเนาะครับเนาะอ่าท่านผู้ใดกำลังมองหาอยากได้ควายอยากได้งัวไปเลี้ยงเนาะครับเนาะจะเอาไปขุนหรือว่าจะเอาไปเอ่อเลี้ยงเนาะครับเนาะนะครับสนใจมาเบิ่งนะครับอีกเป็นทางเลือกหนึ่งเนาะครับเนาะให้เกษตรกรท่านใดสนใจเนาะครับเนาะแบบว่าโอ้ยเฮ็ดจั่งใดอยากเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปหาไสเนาะตรงนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะครับของของคนละแวกใกล้ๆเนาะครับเนาะอ่า อำเภอปะปากของเราเนาะครับ ตรงนี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเจอกันที่ตลาดนัดโคกระบือเนาะครับเนาะบ้านโคกสีทองอ่าตำบลกะเหลืองอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมของเราเนาะครับเราจะไปเจอกันตรงนู้นอีกเนาะก็จะไปเห็นกันเนาะครับเนาะไปทักทายกันได้เนาะครับเนาะสำหรับบ่าวแอ็ดไลฟ์สไตล์เนาะครับเนาะก็จะไปเหมือนกันเนาะครับเนาะตรงนู้นเนาะครับเนาะ เนี่ย ควายก็งามเนาะครับเนาะ เนี่ย คุณอ่ะเพิ่นก็เอาควายออกมาอีกเนาะครับ
พิจารณาเบิ่งเด้อ
อืม อืมพ่อพันธุ์ตัวนี้ก็มีเนาะครับเนาะ โอ้โฮสวยงามมากเลยเนาะครับ อืม ไปเบิ่ง เนี่ยอันนี้มันมีควายเนาะครับ อืม เท่าใดครับเนี่ยครับ ราคา
อ๋อตัวละแสนสี่ครับ
เนี่ยแสนสี่เนาะครับเนาะ
ครับผม ตัวนี้ก็แสนสี่ ตัวนั้นก็แสนสี่ครับ
อืม อันแม่นท่านผู้ใดสนใจเพิ่นอยากได้เอ่ออยากโทรมาปรึกษามีเบอร์โทรอยู่บ่ครับ
มีครับ
ครับ
ศูนย์แปดแปด
ครับ
เก้าศูนย์แปด ห้าศูนย์ห้าหก
ครับ พี่หยังเนาะครับ
ชื่อตั้งครับ
พี่ตั้งเนาะครับเนาะสำหรับไผไผสนใจเนาะครับทักทายกับเพิ่นก็ได้นะครับ เบอร์โทรนี้เนาะครับเนาะ
ครับผมโทรมาสอบถามได้ครับ
เท่าใดเนาะครับแสนแปดแม่นบ่ครับ
ตัวละแสนสี่ครับ
แสนสี่เนาะครับเนาะเบิ่งแหน่ควายงามเนาะครับเนาะ เนี่ย รูปลักษณ์เนาะครับ เนี่ย เบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวแอ็ดไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับเป็นขวัญกำลังใจให้หนุ่มน้อยหน้ามนต์คนนาแกเนาะครับเนาะเป็นขวัญกำลังใจเนาะครับเนาะเบิ่งแหน่ แสนสี่เนาะครับตัวนี้เนี่ย
ไปไปเอาตัวเดียวก็ได้ไป
อืม
ผมแบ่งกันเอาเต็มๆแต่เอาสองหมื่นหั่นล่ะ
อืม อืม ควายงามเนาะครับกำลังติดต่อ กันอยู่เนาะครับ
ลุกลงมาแล้ว ลุกมาหากัน ก็คือก็กัน
ปลายเป็นห้าพันนะไป
โอ้มันลุกป่ะพี่
ไม่ยังมาก็อ่านไปเล่มกันเนาะ
อะไรแม่ บ่ได้หยังเลยเดี๋ยวนี้เอา ไปเอาสองหมื่นหั่นล่ะ
แสนสี่เนาะครับเนาะตัวละแสนสี่เนาะครับตรงเนี้ย
ไปออกจาก
เนี่ย
ให้กันทางนี้ไปเอาขึ้นมาห้ากัน ไป ใกล้เคียงกันแล้วล่ะ ยายรู้อ๋อ
โอ้มันก็บลุกเลยเนาะ
รู้เลยเนาะซื้อมาเกินแล้วซื้อมาเกิน
ท่อนเบิ่งแข้วเลยจักเล่ม
แก้วยังไม่ได้ท่อนเลยครับ ยังไม่ได้เอาเคียวไปเลย
ก็จะเบิ่งแขวมันเนาะครับเนาะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ผมเพิ่ง ไอ้ไอ้ สองหมื่น
เนี่ยควายตัวละแสนสี่เนาะครับเนาะสองตัวนี้เนาะครับเนาะมา อืม
ขึ้นมาห้ากัน
อืมเนี่ย พ่อพันธุ์เนาะครับเนาะ พ่อพันธุ์บ่พ่อเนี่ย เพิ่นเอามาเอามาอัน มาขายบ่
จ้าบ่ได้ผู้ซื้อ
อืมตัวใหญ่มากเลยเนาะครับเนาะ
ผสมฟรีบ่ โอ้เบิ่งแม่พันธุ์ซะก่อนดิ
ค่าผสมก็ สองพันเพิ่นว่านะ อืม เพิ่น
เช้านี่ดอก
อืม งามขนาดเลย โตจักเท่าใดเนาะพ่อ
จักเราอยากได้หลายปานใด
เพิ่นกำลัง
ถามผู้เจ้า
ได้ได้ ตัวนี้แป๊บ เซิงได้แล้วมาถ้าไปเซิงเมื่อกี้นี่
อืมเท่าใดครับพ่อ
ครับ
พ่อโตเท่าใด
สองแสนห้าครับ
สองแสนห้าเนาะครับเนาะเนี่ยน้ำละสองพันเพิ่นว่านะแม่นผสมว่ะ สวยงามขนาด อืม ตัวนี้ ตัวละแสนสี่นะครับสองตัวนี้ ตัวนี้สองแสนห้านะครับ รูปลักษณ์สวยงามมากเลยนะครับ
คนนี้อันตรายดิ นี่เอาลักนี่ก็ได้เอาลักนี่ก็ได้อันตรายได้ดิ ว่าใหญ่มันโอ้ ไม่ได้กินกินจังจังดอกแล้วมั้ยนี่ สองดอกนะดอก เอาไหม สองห้าโอเค
สองแสนห้านะครับ
ควายใหญ่ครับควายใหญ่
อือฮึ
เออพ่อค้าควายใหญ่เพิ่นมาแล้วครับ <laughs> พ่อค้าควายใหญ่เพิ่นว่า
สองแสนห้านะพ่อ
ครับผมสองแสนห้าเพิ่นว่านะครับ
อืม สุดยอด
ผสมคู่มือ ครับควายใหญ่
น้ำละสองพัน
ครับ
เบิ่งแน่รูปลักษณ์เนาะครับเนาะ
เพิ่นกินคู่มือ
อันนี้ก็สองแสนห้าเนาะครับเนาะตัวเนี้ย
ไปแล้วเนี่ยคนเลยนี่
สวยงามมากเลยเนาะครับ
สองแสน
ไฮไลท์ของวันนี้เนาะครับเนาะ
กินแต่น้ำเสื้อกันเลยเพื่อครับ
อืม
เป็นว่าหัน
สังเรนู
สางเรนูสางเรนูครับ
ช้างเรนูเนาะครับเนาะตัวนี้เนาะ
สางเรนูเขตเขตอำเภอเรนู
เนี่ย เนี่ย
สีบุญเรืองเรนู
สีบนเรืองเรนูเนาะครับเนาะ
ครับสีบุญเรืองเรนูครับติดต่อได้ครับ
อืม เนี่ย ช้างเรนู
ครับสางเรนู
รูปลักษณ์สวยงามมากใหญ่มากเลยครับเนาะ
ความสูงเท่าไหร่ครับความสูงเท่าไหร่ครับนี่
ความสูง บ่ต้องตัวกัน
เออวัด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 ให้ด้วยครับวัดเลย
โอ้หกสิบห้า
เออวัดเลย เออวัดดูวัดเลยมาต้องตัวกันเดี๋ยวให้ติดสิบตาว่าสิบปากว่าว่าตาเห็น
ผมว่าหกสิบห้า
เห็นว่าความสูงความสูงความสูงจะมาจะมาจะจะเขาให้เจ้าเขาเลยความสูงวัดเลย ประมาณประมาณ
หกสิบบ่ หกสิบห้าวะ
ห้าสิบห้าห้าสิบหก
ห้าสิบห้า
บ่แม่นดอก
ห้าสิบห้าห้าสิบหกว่ะเออเออ
ครับร้อยห้าสิบห้า
เออร้อยห้าร้อยห้าสิบห้าเอาสี่สี่เออร้อยห้าสิบหกเออสาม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 กัน
อืม
เอาไหมเอาไหมเราเราจะขายอยู่ฮะ
เรนู โอ้เสียวแพ้บ่หูหูเนาะหูเนาะ
ไอ้ลามไม่แน่เลย
หูได้
มาเด้อบ่ค่อยงามเด้อ
ลักไฟขนได้ลักไฟขนนี่
โอ้จะไปแล้วกับเบิ่งเอาแล้ว เนาะ ได้เซิงทั้งคนพร้อมฮะ
มาแต่บ้านกำบังมายายลัด มือไม้เอาไปเลยมือไม้มือไม้ผสมควายปกตินายอเด้อผสมยนายอเนี่ย ผสมนายอเนี่ย
น้ำละสองพันเพิ่นว่าเนาะครับ อันนี้ก็แสนสี่นะครับ ตัวละแสนสี่นาะครับเนาะอันนี้ก็สองแสนห้านะครับ ตัวที่บ่าวแอดพาไปดูนะครับเนาะตลาด อ่าคึกคักมากเลยไฮไลท์ของอ่า ตลาด ควายของมื้อนี้เลยเนาะครับเนาะ สามตัวเลยเนี่ยตัวนี้แสนสี่นะครับเนาะพี่ก็บอกเบอร์ทงเบอร์โทรเรียบร้อยเนาะครับเนาะ อ่าตัวนั้นก็เหมือนกันเนาะครับเนาะเนี่ย เนี่ยตัวใหญ่มากเลยนะครับ นี่สองตัวนี้แสนสี่เนาะครับ อันนี้ สองแสนห้า
แม่อยากได้อยู่เฮือนเด้อตัวแม่เด้อ
อืม
สองแสนเอ็ด
ตัวใหญ่มากเลยนะครับ
น้อย
เป็นอย่างใดบัดนี้บ่าวแอดกะได้พามาเบิ่งมาชมเนาะครับเนาะควายตัวตั้งสองแสนสูงสุดของตลาดมื้อนี้นะสองแสนห้าเนาะครับเนาะเป็นจั่งใดงามบ่เนาะครับเนาะอ่า แสนสี่นึกว่าแน่ๆเนาะครับเนาะพอเจอสองแสนห้าแล้วเป็นจังไดเนาะครับเนาะบัดนี้บ่าวแอดจะขออำลาพาจากก่อนเด้อครับเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขเนาะครับเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดตลอดไปเนาะครับเนาะขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนมปกปักรักษาเอื้อยอายน้องนุ่งให้อยู่ดีสำบายสุขคู่สุขคนนะครับรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมนะครับเนาะไปแล้วเด้อครับเด้อพบกันคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอ็ดไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับเนาะไปแล้วครับบ๊ายบายครับ